ครับผม วันนี้ฟ้าเปิดมากครับ ท้องฟ้าแจ่มใส เรามาดูเปโตะลอซูกันครับ ว่าวันนี้สวยขนาดไหน นี่แหละครับเปโตะลอซูวันฟ้าเปิด น้ำนี่น้อยลงแล้วครับ ไม่เกินเดือนหน้านี้น้ำก็คงจะแห้งแล้วครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหินรูปหัวใจนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะลงไปเที่ยวกัน ส่วนนี้เป็นเปโตะตอนบน ไหลยาวสุดลูกหูลูกตาสุดภูเขานู่นนะครับ สวยงามจริงๆ ครับแล้วตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงแล้วครับ มาถึงแคมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แคมป์เมื่ออาทิตย์ก่อนก็ยังคง อยู่เหมือนเดิมนะครับ อ๋อเดินมาลงมาถึงคนแรกเลยครับ พอดีเดินมาก่อนครับ เดี๋ยวไปดูเปโต๊ะกันครับโอ้คุณฟ้าเปิดสวยมาก มีแคมป์เราอาทิตย์ก่อน นี่แหละครับความงดงามของเปโตะลอซูครับ นานฟ้าจะเปิดทีครับ นี่บริเวณแคมป์นะครับ แคมป์ของเรา ครับ
ไม่หรอก
เช้าวันที่18ครับนี่เป็น
พริกผัดพริก
ผัดพริกครับ
ครับผม
ทำกับข้าวเช้ากินครับ นี่เป็นมองโจ
มีน้ำตกด้วย
สุดหล่อครับว้าว ครับ อันนี้เป็นที่นอนเมื่อคืนนะครับแหม่ ว้าวหัวหน้าทริปครับ นี่เป็นแคมป์ครับ แคมป์เมื่อคืนนี้ครับ นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
นี่ที่ร้าน
ฝนก็ยังไม่ตกเท่าไหร่
น้องชายก็ครับ มีการละพวกพี่ เพราะว่า พี่เล็ก พี่ที่หนูพี่เล็กมีปะ มีใช่ไหม พี่ที่เดี๋ยวตำกินตั้งเช้า
ตอนนี้ก็เข้ามาน้ำตกเปโตโกแล้วครับชั้นหัวใจ ช่างภาพก็กำลังตั้งกล้องถ่ายกันใหญ่เลยนะครับ อาทิตย์นี้รู้สึกน้ำจะน้อยนะครับ นี่แหละครับหัวใจ สุดๆเลย อ๋อ
มาถึงแล้วน้ำตกเปโตเอ้ยอะไรนะปิกู อะไรนะชื่อจำไม่ได้เปโตนอโต
ไปโต๊ะตูไปโต๊ะตู ตอนนี้ครับก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ เป็นชั้นบน ที่เราเห็นตรงหัวใจครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องรูปหัวใจครับ ลงมา อันนี้เป็นป่าครับ อุดมสมบูรณ์มาก ป่า นู่นครับข้างล่างมุมที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ มาแล้วครับโปรกล้องครับโอ้โหแบกขึ้นมา พี่พงศ์ครับ
อ้าว
มาอีกหนึ่งโปรแล้วครับ
สวยสวย ได้อยู่ได้อยู่ แต่เสียวนะเนี่ยตรงเนี้ย
ครับผมตรงนี้ก็เป็นจุด ที่เราอาบน้ำกันเมื่อวานนี้นะครับ ครับเดี๋ยว เมื่อกี้เพิ่งไปดูน้ำตกมาครับก็ ผ่านจุดอาบน้ำแล้วก็กำลังจะกลับแคมป์นะครับ ยังไงลองดูกันนะครับ ตรงนี้ครับจุดอาบน้ำครับ น้ำเป็นวังน่าเล่นมากครับ เรานั่งมองดูบรรยากาศ ข้างล่างนะครับ และจุดนี้เป็นจุดอาบน้ำที่ วิวสวยมากครับ จากุชชี่บนดอย โอ้โหครับตอนนี้ครับกำลังอาบน้ำอยู่บนภูเขาครับ ดูน้ำซะก่อนครับไหลออกมาจากตรงนี้ครับ โอ้โหเป็นที่อาบน้ำสุดยอดจริงๆครับแหม่น้ำนี่ เย็นมากเลยครับโอ้ย เย็นแบบสยิวกิ้วเนี่ย เย็น เย็นจริงๆ แปลก พี่สิงห์ทำกับข้าวครับว้าว
เหยียบไม่ได้กินกับข้าวแล้วมื้อเที่ยง เหยียบจะไม่ไหวอยู่แล้ว ได้ขานขึ้นเข่ามาแล้ว
อ๋อ
ได้ละแค่นี้
เบลอเลย
โอเคไหม
ข้างในมันลิขิยังทัดตะเกียบมันไม่ทัน
เอ๊ะ ลิขิตาตะเกียบเหรอ
ครับ
ผมยืนดูครับ
อือหือ